ในปัจจุบัน โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค NCD เป็นปัญหาด้านสาธารณสุขที่สำคัญของประชาชนไทย โดยเฉพาะโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โดยข้อมูลจากคลังข้อมูลสุขภาพ หรือ Health Data Center กระทรวงสาธารณสุขพบว่า ในปี 2566 คนไทยป่วยด้วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 มากที่สุดเป็นอันดับ 2 จาก 10 อันดับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่สำคัญ ในพื้นที่ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว พบว่าประชาชนในพื้นที่ป่วยด้วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 มากเป็นอันดับ 1 ต่อเนื่องมา 5 ปี และมีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น นำไปสู่การมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัว ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังสมบูรณ์ เล็งเห็นปัญหาด้านสุขภาพของประชาชน และขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสุขภาพ โดยให้สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี วังสมบูรณ์ เป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว
เราได้กำหนดการดำเนินงานเป็น OKR นะครับเพื่อกำหนดเป้าหมายในการดำเนินงาน เรามี Best Practice ที่ดีสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติวังสมบูรณ์นะครับในเรื่องของการดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับด้วยโปรแกรม Go No Go Task ซึ่งความสำคัญในการที่เราจะนำเรื่อง HLO มาใช้นะครับเพื่อปรับพื้นฐานความรู้ของประชาชนในการที่จะเตรียมพร้อมเพื่อเข้าสู่ในกระบวนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับมีความสำคัญโดยนำประเด็นตรงนี้ไปกำหนดเป็นพชอ.และก็มีความร่วมมือกันระหว่างท้องถิ่นกับท้องที่แล้วก็ทางสาธารณสุขนะครับโดยในรูปออกมาในรูปแบบ MOU นะครับซึ่งเราก็คาดหวังว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยดีขึ้นในระยะยาวและยั่งยืนครับ
สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีวังสมบูรณ์ ในฐานะหน่วยบริการสาธารณสุขปฐมภูมิในพื้นที่ ได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โดยนำกระบวนการดำเนินงาน ขับเคลื่อนองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ Health Literate Organization หรือ HLO ให้สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ เป็นองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ โดยดำเนินการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ให้กับเจ้าหน้าที่ภายในองค์กร ประชาชน และผู้ป่วยที่มารับบริการ รวมไปถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ให้กับผู้ที่มารับบริการ
ครับการดำเนินงาน HLO นะครับของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะครับได้นำแนวทางของ การพัฒนา HLO 13 ขั้นตอนของมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติมาดำเนินการนะครับในขั้นตอนที่ 1 ที่2เนี่ยจะต้องทราบเข้าใจปัญหานะครับแล้วก็ระดมทรัพยากรเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับดังนั้นเราก็เลยว่าประชุมคณะกรรมการของเราว่าเราจะดำเนินการเรื่องไหนดีนะครับเราก็ได้ประเด็นก็คือเรื่องของเบาหวานความดันซึ่งมันเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของอนามัยมากว่า 10 ปีแล้วแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้สักทีนะครับเราก็เลยมาดูว่าถ้าเราจะแก้เรื่องเบาหวานเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือการปรับเรื่องพฤติกรรมการบริโภคอาหารของกลุ่มเป้าหมายนะครับเราก็เลยได้ประเด็นในเรื่องของการปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารสำหรับผู้เป็นเบาหวานชนิดที่2แล้วเราก็จากการประชุมนะครับเราดูทรัพยากรว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างเรามีงานวิจัยที่ทำไว้ในเรื่องของการกิจกรรมในเรื่องของการปรับโภชนะบำบัดของผู้เป็นเบาหวานชนิดที่2นะครับเรามีองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้มีเพียงพอแล้วเราเลยทำเป็นกิจกรรมก็คือโรงเรียนเบาหวานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงขึ้นนะครับโดยมีกิจกรรมในเรื่องของการทำนี่คือการทำยังไงที่จะปรับให้กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับเป็นคน V-shape มีความรู้มีความเข้าใจสามารถที่จะปฏิบัติแล้วก็บอกต่อได้นะครับก็คือกิจกรรมโดยมีแผนหลักๆก็คือ 1 เราพัฒนาครูกอซึ่งเป็นอสมที่เป็นเชี่ยวชาญเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายบางคนมี Health Literacy สูงมี Health Literacy ต่ำดังนั้น Health Literacy สูงแล้วเนี่ยเราให้ความรู้ก็สามารถปฏิบัติได้แล้วส่วนที่มี Health Literacy ต่ำก็จะมีอสมที่เป็นอสมบัดดี้คอยดูแลคอยให้คำควบคุมในการจดบันทึกการเจาะน้ำตาลการตรวจสอบเพื่อจะได้ประสานงานกับพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลเพื่อจะได้คุมน้ำตาลได้เหมาะสมนะครับผลการดำเนินงานของเราก็คือโรงเรียนเราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณนะครับผู้นำชุมชนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการทำโดยเฉพาะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอที่เห็นพ้องแล้วก็มาเป็นหลักในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการดำเนินงานของเราทำให้โรงเรียนเบาหวานมีพลังที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ส่งผลดีกับกลุ่มเป้าหมายก็คือ พี่น้องประชาชนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2แล้วก็ผลการดำเนินการจากประเมินเนี่ยก็สามารถที่จะมีการควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้มีสุขภาพดีขึ้นด้วย
จากการนำของผู้อำนวยการสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีวังสมบูรณ์ ได้ผลักดันการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ให้กับเจ้าหน้าที่ของสถานีอนามัย เพื่อปรับเปลี่ยนการให้บริการ โดยมุ่งเน้นการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ให้กับผู้ที่มารับบริการ และมีการประสานงานกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ได้แก่ผู้นำชุมชนและอสม.เพื่อดูแลกำกับติดตามผู้ป่วยโรค NCD ในชุมชนแบบเชิงรุก
เราได้ดำเนินการตรวจคัดกรองสุขภาพผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นประจำทุกปีค่ะ พบว่ามีผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี โดยดูจากค่า HbA1c ที่มากกว่า 7 นะคะ มีเป็นจำนวนมาก เราจึงได้จัดตั้งโรงเรียนเบาหวานขึ้นค่ะ
โดยทางสถานีอนามัยนะคะ ก็จะมีการอบรมครูกอนะคะ ให้แก่อสม โดยจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เป็นที่ปรึกษาให้ เราจะเน้นเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารนะคะ ซึ่งจะบริโภคเนื้อปลาเป็นหลักกินผักแต่ใบ หลีกเลี่ยงเครื่องปรุงรส งดของหวานและผลไม้ที่มีรสหวานค่ะ และทางสถานีอนามัยนะคะ ก็จะแบ่งเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้านนะคะ หมู่ละ1คนค่ะ เพื่อลงประเมินนะคะ แล้วก็เยี่ยมบ้านนะคะ ตรวจสภาวะสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานที่เข้าร่วมโครงการค่ะ
องค์กรแห่งความรอบรู้ด้านสุขภาพนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ โดยผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะมีระดับ HbA1c ที่ลดลงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเกิดการลดการกินยานะคะของผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะ เมื่อผู้ป่วยเนี่ยปฏิบัติตัวได้ดีแล้วนะคะ ก็จะสามารถนำความรู้นี้นะคะ ไปบอกต่อกับบุคคลในครอบครัวได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ
การดำเนินงานส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีวังสมบูรณ์ ได้ให้ความสำคัญกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ โดยเฉพาะผู้นำชุมชนและอสม.ซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญในการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ให้กับประชาชนและผู้ป่วยในชุมชน เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดคุ้นเคย และเข้าใจบริบทของคนในชุมชนเป็นอย่างดี
เป็นประธานอสมหมู่ 17 บ้านวังพัฒนา และเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังสมบูรณ์ มีบทบาทหน้าที่ในการประสานงานของงบประมาณจากสปสช.และงบประมาณจากเทศบาลตำบลวังสมบูรณ์ เพื่อจัดทำโครงการโรงเรียนเบาหวาน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชน และให้ ประชาชนในมีสุขภาพที่ดี มีประสานงานกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อจัดขอให้ ประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าว ในการประชาสัมพันธ์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้รับรู้ข่าวสารจากงานต่างๆค่ะ
เรื่องความดันเบาหวานนะคะที่เราได้อบรมมา ที่ได้ไปเป็นครูกออบรมครูกอมาเราได้ข้อมูลมาว่าเราจะต้องแนะนำชาวบ้านยังไงว่าจะต้องทำตัวยังไง โรคความดันเบาหวานที่เขาจะเป็นอยู่และให้เป็นน้อยที่สุด ก็เลยได้ประชุมกันว่าเราจะไปแนะนำชาวบ้านยังไง ท่านก็แนะนำว่าให้ไปตรวจชาวบ้านไปแนะนำไปเจาะเลือดอยากให้เบาหวานหายก็ต้องปรับตัวเองว่าเราจะต้องกินอะไรบ้างทานผักทานข้าวน้อยลงหรือไม่ทานเลยก็ได้แบบพอไปเจาะน้ำตาลเขาก็ลดลงก็บอกว่า น้ำตาลลดสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยอสม.ก็จะเรียกคนป่วยเบาหวานความดัน ไปประชุมกันไปเจาะเลือดที่ศาลาประชาคมในหมู่บ้านนะคะไปเจาะกันว่าคนไหนยังเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือขึ้นมากกว่าเก่าและคนไหนที่ลดลง แล้วก็ที่เขาทำปฏิบัติตัวได้แล้วเขาลดลง เกือบว่าเขาได้ลดยาค่ะ สมมติเขากิน3เม็ดเขาก็จะเหลือเม็ดเดียวหรือ2เม็ดอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาทำตามที่เราบอกนะคะ สุขภาพเขาก็ ดีขึ้น เราก็ดีใจว่าเขาดีขึ้น
ผลสำเร็จจากการดำเนินงาน ขับเคลื่อนองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพหรือ HLO ของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินีวังสมบูรณ์ คือการมีบุคคลต้นแบบในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ จนสามารถบอกต่อ ขยายผลการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ เป็นต้นแบบให้กับกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ซึ่งนำไปสู่การลดอัตราการป่วย และการเกิดภาวะแทรกซ้อนอีกด้วย
ก็ผมเป็นหนึ่งในอดีตที่ป่วยเป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ที่เริ่มเจอก็คือตอนเข้ารับการผ่าตัดต้อกระจก ก็มีการเจาะเลือดตรวจภาวะเลือดก็ผมน้ำตาลสะสมในเลือดสูงประมาณ 8.85 นะครับ หลังจากผ่าตัดเสร็จก็ได้รับยามารักษา ที่บ้าน ได้ยามาทาน ก็หลังจากทานแล้วการเวียนหัวอ่อนเพลีย ก็เลยมาปรึกษาเจ้าหน้าที่ ที่ สถานีอนามัยแห่งนี้นะครับ ก็ได้รับคำแนะนำให้เข้าร่วมโครงการรักษาเบาหวาน โดยไม่ต้องใช้ยา เริ่มโครงการตั้งแต่เดือนธันวา 2564 นะครับ จนถึงกลางเดือนกุมภาปี 2565 รวมระยะเวลาก็ประมาณ 2 เดือนครึ่ง ก็มาเจาะเลือดอีกทีหนึ่งผลน้ำตาลสะสมจาก 8.85 เหลือ 5.6 ก็ดีใจมากครับที่เข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็ให้รู้ว่าการรักษา เบาหวานโดยไม่ต้องใช้ยานั้นมีจริงอยู่ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่นี่มากครับ ที่ให้คำแนะนำตลอดเวลา
โครงการ โรงเรียนเบาหวานเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้มีนักเรียนรุ่นที่ 2 ได้เข้าร่วมกิจกรรม และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่และอสม.พี่เลี้ยง จนเห็นผลระดับน้ำตาลในเลือดลดลงอย่างต่อเนื่อง
ทำงานเหนื่อยมันก็หิวก็กิน พอว่ามารู้เป็น กินเยอะ ทีแรกก็เป็นความดันก่อน ก็น้ำตาลตามมาเลย เดินก็จะไม่ค่อยไหว ก็โครงการ2 ปีหลังนะ ก็ รู้สึกจะดีขึ้นนะ เพราะว่าป้าก็เปลี่ยนวิถีหมดเลย พอหมอเข้าไปหาก็ ให้แนะนำวิธีการกิน ปลาก็ต้องนึ่ง ไม่ต้องกินอย่างทอด ไข่ต้มอย่างเงี้ยบำรุงสมอง แล้วก็ผักต้มน้ำพริก แล้วแก่แล้วเราก็กินได้ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็เลยข้าวก็กินน้อยๆกินข้าวซ้อมมืออะไรอย่างงี้ มาเข้าโครงการ ได้2 ปีหลังเนี่ย เดินก็สบาย เมื่อก่อนจากน้ำหนัก 70 ก็ตอนนี้เหลือแค่ 64 ดูร่างกายก็แบบแข็งแรง แล้วเราก็ออกกำลังกายด้วย มาชวนลองเข้าโครงการแล้วป้าก็ว่าจะเข้าไปเรื่อยๆ เข้าตลอด ป้าว่ามันดี
จากผลการดำเนินงาน HLO 13 ขั้นตอนของสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินะครับ เกิดสิ่งดีๆต่างๆ มากมาย สิ่งใดสิ่งแรกก็คือเรามี Key Message ที่เราใช้ด้วยกันก็คือเบาหวาน หายได้ไม่ต้องกินยา อันนี้คือสำคัญเลย ต้องบอกให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รู้เลยว่าเขาหายได้โดยไม่กินยานะครับ สิ่งที่ 2 ก็คือเราเกิดนวัตกรรมโรงเรียนเบาหวานของเราเกิดขึ้น ที่มีการเรียนรู้ทั้งระบบ ในสถานีอนามัยเอง แล้วก็ไปบริการที่บ้าน มีเครือข่ายที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็เรามีการติดต่อสื่อสารกันชัดเจนนะครับ แล้วก็ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สำคัญก็คือ 1 การมีส่วนร่วมนะครับของภาคีเครือข่ายต้องเข้มแข็ง โดยเฉพาะทีมครูกอที่เป็นพี่เลี้ยงต้องทำงานด้วยความมุ่งมั่นภาคเพียร นักเรียนของเราก็ประสบความสำเร็จได้ก็คือต้องมีความมุ่งมั่น มีแรงจูงใจที่จะมีแรงเสริมที่จะทำนะครับ แล้วก็ระบบสนับสนุนต้องมีให้เขาพร้อม อย่างเช่น ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือต้องคือมีให้เขาเข้าถึงได้ มีให้เข้าถึงพึงใจไม่แพงมีแรงเสริมนะครับ ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้จะทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราสามารถจะมีพฤติกรรมได้ ปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารได้อย่างยั่งยืนและยาวนาน นะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะทำต่อไปในอนาคตก็คือเราจะขยายเครือข่ายขึ้นไป ก็คือปีนี้เราขยายเครือข่ายไปสถานบริการในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอทั้งหมด 5 แห่งนะครับ โดยมีผมเป็นครูใหญ่ที่จะเข้าไปสอน แล้วก็ไปรับ นักเรียน แล้วก็ครับไปสอนให้ครูเล็กๆในสถานบริการต่างๆ ได้เรียนรู้เป็นองค์กรแห่งความรอบรู้ด้านสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ขยายในเรื่องของโรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะเรื่องของโรคเบาหวานความดันนะครับ ในกิจกรรมในเรื่องของโครงการมหัศจรรย์ 1,000 วัน ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่เราต้องดำเนินการอยู่ เพื่อจะทำให้โครงการสำเร็จได้ด้วยหลักการ 13 ขั้นตอนขององค์กรแห่งความรอบรู้ นะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าเราดำเนินการตามนี้แล้วเนี่ยปฏิบัติได้ด้วยความจริงใจจะประสบความสำเร็จ ครับ ก็ อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้เอากิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งความรอบรู้ เพื่อเป็นชุมชนแห่งความรอบรู้ เป็นสังคมแห่งความรอบรู้ เป็นประเทศแห่งความรอบรู้ด้านสุขภาพ ขอบคุณครับ